สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะกับช่องกิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้ก็เตรียมตัวไปขายของกันอีกแล้วค่ะทุกคน จีโอก็จะไปด้วยนะ ก็ดูวัตถุดิบแล้วนะ น่าจะทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นผัดกะเพราเนื้อเนาะเดี๋ยวมาเริ่มลงมือทำอาหารกันเลยนะครับ อ่ะมานี่ อยากทำด้วยเหรอครับเดียวอยากทำด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวโตขึ้นก็จะสอนทำอาหารทำพิซซ่าแน่นอนนะ เป็นกะเพราแบบชิ้นๆนะคะ เพราะว่าไทเลอร์จะไม่ค่อยชอบเนื้อสัตว์ที่เอามาสับๆเนาะตามสไตล์ฝรั่งนะทุกคนเขาชอบกินเป็นชิ้นๆชิ้นใหญ่ๆ นี่
Mmm. Ooh, little piece of chicken at the bottom. Thank you. Mmm. <clears throat> Mm. The soup is, I don't know how to explain it. It's good. Definitely what we need with cold weather.
เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ตั้งร้านแล้วนะคะทุกคน นี่เลยเป็นบ้านจัดสรรแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนาะ เพราะช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสนะคะ ก็ให้คนมาดูบ้าน แล้วก็ถ้าใครตัดสินใจซื้อบ้านอะไรเงี้ย ก็คือปรึกษานายหน้าได้เลย นายหน้าก็จะอยู่ข้างใน ส่วนเราก็จะอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ รอเสิร์ฟพิซซ่าฟรีๆให้กับคนที่มาดูบ้าน แต่ก่อนที่จะได้พิซซ่าต้องเข้าไปคุยกับนายหน้าก่อนนะ ปิดหน้าปิดตามองอะไรไม่เห็น มองอะไรไม่เห็นเลย แสงแดดนะคะ ก็เลยเอาหมวกปิดตาไว้ เดี๋ยวพาจีโอเดินเล่นนะคะ พอเหนื่อยแล้วนางก็จะง่วงแล้วก็หลับนะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เริ่มทำงานนะคะ กิ๊กก็จะได้ทำงานช่วยไทเลอร์ได้นะคะ หรือว่าถ้าจีโอไม่หลับเลยงองแงอย่างเงี้ยจะทำงานได้หรือเปล่าก็ไทเลอร์ทำคนเดียวได้อยู่แล้วนะคะ เพราะปกติงานนี้แขกมาไม่ถึง 20-30 คนด้วยซ้ำนะทุกคน คือแขกมาน้อยมากนะคะ แต่ว่าก็เป็นงานเหมาของ CBH Home นะคะ ขอบคุณนะครับ หลายคนสงสัยว่าแป้งสีเหลืองๆที่ไทเลอร์ใช้คลุกกับแป้งพิซซ่าเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือซาโมลีนานะทุกคนจะไม่เหมือนกับแป้งพิซซ่าทั่วไปนะเวลาที่เราเอาแป้งมาคลุกเนี่ยทำให้แป้งไม่ติดมือแล้วหนึ่งไม่ติดมือไม่ติดอุปกรณ์ไม่ติดพื้นเตานะคะทำไมถึงไม่ใช้แป้งเหมือนกับพิซซ่าอิตาเลียนทั่วไป เพราะว่าพิซซ่าของเราจริงๆ ไม่ใช่ Neapolitan style นะคะ หรือว่าพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนแท้ๆแบบดั้งเดิมเนาะของเราก็คือเป็นลูกผสม ก็จะเรียกว่า Neo Neapolitan นะคะ เขาจะใช้เวลาในเตาอบเนี่ยนานกว่า Neapolitan พิซซ่าประมาณ 2-3 นาทีนะ แต่ว่าจะน้อยกว่า New York style นะคะ ก็จะทำให้ถ้าเราใช้แป้งที่ไม่ใช่แป้งซาโมลิน่าเป็นแป้งพิซซ่าแบบดิบๆเลย มันจะทำให้ข้างล่างไหม้นะคะ คือแป้งที่คลุกไปด้วยเนี่ยมันจะไหม้แล้วก็จะขมนะทุกคน เราก็เลยจะใช้เป็นซาโมลิน่านะคะ ที่ไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะ Neapolitan ที่เป็น Neo Neapolitan นะ แต่ว่าพี่กับไทเลอร์ก็มี plan ที่จะไปเปิดร้านพิซซ่าที่ไทยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเราติดตามกันได้เนาะ
Oh, oh, wee.
อุณหภูมิที่ใช้อบแบบอิตาเลียนดั้งเดิมนะคะ ก็จะใช้อุณหภูมิ 900 องศาฟาเรนไฮต์ขึ้นไปนะ แต่ว่าของเราจะใช้อุณหภูมิแค่ 600 ถึง 700 นะคะ มันจะได้แป้งพิซซ่าที่มีความกรอบมากกว่านะ แล้วเวลาที่เรายกพิซซ่าขึ้นมานะคะ เขาจะไม่ flop ลงข้างล่างอะทุกคน มันก็จะมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ ถ้าเทียบกับสไตล์อิตาเลียนเนาะ Neo Neapolitan ที่เราทำเนี่ยแหละ ก็คือพิซซ่าที่พวกเราชอบมากที่สุดนะคะ เป็นสไตล์ที่รู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะ มันได้ความกรอบ ได้ความนุ่ม แล้วก็ได้ท็อปปิ้งที่เยอะๆนะคะ แล้วก็ได้ความอร่อยของแป้งด้วย โดยที่แป้งก็จะไม่มีน้ำตาลเลย ไม่มีน้ำมันเลยนะคะ
Ready?
อือฮึ
Pepperoni and sausage. Ooh. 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 Hot, hot.
วู้ว้าวว้าว
Ooh. All right, you got a couple of those for me?
Yeah, we got three. We would like the cowboy one.
Perfect. For all three of them?
Perfect. Yeah.
Yeah, four.
And I
<laughs>
Okay. Any drink for you?
What kind of
You got the two Cokes?
Yeah. There's two Cokes.
I think we would have to.
Yep, we got Parmesan and red peppers down here.
We'll do two cowboys and cheese.
Cool.
Thank you so much.
Two cowboys and a cheese.
Like a restaurant as well.
Yeah, we got a restaurant downtown in Boise, in the warehouse food hall.
Oh, dude. Okay, sweet.
Do you want me to cut any of these up, like kid cut?
Sure. Actually, yeah. With a cowboy, one of the cowboys would be.
One of the cowboys?
Yeah, that'd be great.
So I'll hand you these.
Oh, here we go. Perfect. Right here. Yeah, you guys came out however many weeks ago. That was like the pizza whatever.
Oh yeah, for this location?
Yeah,
Yeah, thank you, man.
dude, it's delicious.
Yeah, it'll be our last one of the year.
Okay.
We're gonna close it down for winter.
All right. Sounds good.
So, any drinks for you guys?
I think we're good.
Cool. All right.
Thank you so much.
Yep, and if you need any Parmesan or peppers right here, they're right there.
Sweet. Perfect the way it is. Thank you.
All right. Yep. Take care, guys. There's that one. What's a drink for you, man?
Water's fine.
Water. Got it. There you go.
Thanks, man.
Yeah, of course. You too.
I one for that one.
Four of this one?
Yes.
Okay.
And one and two that one.
And two cheese?
Yes.
Okay.
How you doing?
Good, how are you?
Good, good.
จีโอดูเหมือนจะง่วงแล้วนะคะ
Yeah. Oh, you spent Thanksgiving down there?
เดี๋ยวกิ๊กพาไปนอนละ
Cool.
I'll see when they're coming.
Anything to drink?
You guys having fun today?
Yeah. จีโอครับ ตื่นแล้วเหรอ จีโอตื่นแล้วเหรอครับ Good morning <laughs> ตื่นแล้วหิวไหมครับหิวไหมลูก อุ่นดีเนาะหลับสบายเลยหลับนานเลยอะ หิวไหมหิวเนาะ เดี๋ยวมามีป้อนนมหิวเนาะ ร้องทำไมอ่ะ ตื่นมาแล้วก็อารมณ์ดีแป๊บหนึ่งพอรู้ตัวว่าหิวร้องไห้จ้าเลยร้องดังมาก วิ่งมาให้นมแทบไม่ทัน กินเยอะด้วยเราอ่ะ กินเยอะมากด้วยเราอ่ะ ตอนนี้อารมณ์ดีแล้วเหรอ ตอนนี้กินนมอิ่มแล้วอารมณ์ดีแล้วใช่ไหม ใช่ไหมอารมณ์ดีแล้วเนาะ ร้องไห้แบบมีน้ำตาด้วยนะจะบอกให้ กินนมอิ่มแล้วครับ อ้วนกินนมอิ่มแล้วครับ อย่าออกไปเล่นแล้วทำไมทำปากแบบนั้นนะ <laughs> ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะอ้วนอยากไปข้างนอกเหรอมันหนาวนะลูก ในรถไม่หนาวข้างนอกมันหนาวนะ พี่บ่นมาก โอเคเดี๋ยวใส่ชุดกันหนาวเราออกไปเดินเล่นกัน ทุกคนคะตอนนี้พวกเราใกล้จะถึงบ้านกันแล้วนะคะหลังจากที่ไปทำงานมาเนาะ จีโอเก่งมากเลยลูก <laughs> ใกล้ถึงบ้านแล้วเริ่มงองแงแล้วทุกคนเพราะว่านั่งอยู่ในคาร์ซีทมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวกิ๊กพาจีโอไปพักผ่อนที่บ้านประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านสาขาที่2กันพี่ชายไทเลอร์ทำงานอยู่คงคิดถึงจีโอแย่เลย เพิ่งไปมาเมื่อวานนะคะไม่เป็นอันทำการทำงานเลยทีเดียวนะเพราะว่าอยากเล่นกับหลานนะวันนี้กิ๊กนัดเพื่อนเอาไว้ที่ ศูนย์อาหารใน The Warehouse นะคะเป็นที่ที่ พิซซ่าร้านสาขาที่2อยู่ตรงนั้นพอดี เริ่มงองแงละใกล้จะถึงบ้านแล้วลูกแป๊บเดียว แป๊บเดียว How long until we get home you think babe?
3 or 4 minutes.
3 ถึง 4 นาทีแป๊บเดียว
Mm.
อดทนอดทน เอานิ่งมองตัวเองในกล้อง ฮะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเนาะ ไปเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้ออาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดร่างกายเนาะ เนาะ เนาะจิโอเนาะ ตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วก็ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคนก็คือมีแค่กิ๊กแล้วก็ไทเลอร์แต่ว่าจีโอไม่อาบเพราะว่าเดี๋ยวจีโอค่อยกลับมาอาบทีเดียวเนาะจีโอไม่สกปรกหรอก หอมเหมือนเดิมเอาล่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปที่ร้านนะคะไปเจอคุณลุงวินส์กันนะ
Just the three of us. We can have just the three. Just the three of us.
ถึงแล้วนะคะ ไทเลอร์ก็จะเอาพวกวัตถุดิบที่เหลือจากการไปอีเวนต์วันนี้นะคะ มาให้ที่ร้านใช้เนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะที่ร้านค่อนข้างยุ่งนะคะ วันนี้มีพนักงานมาช่วยที่ร้านเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน I'm so happy. I thought Brandon and Raja's here.
They're not here?
No.
<laughs> He's actively avoiding. Oh, hi. Hello, mister. Hi. What are you doing? What are you doing? <laughs> High five.
ได้ของใหม่นะคะอันนี้เพื่อนเอามาฝากทุกคน เป้สะพายเด็ก อาหารที่จะกินวันนี้ก็อาจจะเป็นอาหารเวียดนามนะทุกคน นี่นะคะ Basque and Basquenese หรือว่าอาหารบาสหรือ Vietnamese ผสมกันนะ You take a bite first.
Want a burger bite? You just gotta put your face to the side of it. Oh, you can smell it, huh?
So if I want to take it off by myself, what do I do?
Just pull it. Get your arms out, and then get him out. Oh, okay. Or like you can do this one too. Sometimes if you're like in a rush, you can just put him out, well, walk around like this, you know?
Oh yeah, that's
Yeah, I mean, I just.
เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้เนาะพวกเราก็ทำงานกันทั้งวันนะคะแล้วก็มาที่นี่ก็คือหมดวันไปแล้วหนึ่งวัน ทุกวันนี้รู้สึกว่ามีเวลาใช้ชีวิตแต่ละวันน้อยมาก เพราะว่ามันมืดเร็วมากๆนะคะ ก็ <laughs> วันนี้เนี่ยมืดแล้วไม่รู้ว่ากี่โมงค่ะอู้หนาวด้วย เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Say bye.
Bye bye.